สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับแพ็คหอยส่งให้ลูกค้านะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่แปดนะครับ เดือนมีนาคมครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม ของเราก็แพ็คส่งแบบนี้นะครับ ในเราใช้บริการขนส่งของรถทัวร์หรือว่ารถนอนประจำทางนะครับ ลงที่สถานีบขสนะครับ อัตราความเสียหายก็จะน้อย การขนส่งก็ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าลดอัตราการยกขึ้นยกยกลงเนาะ อัตราดีโหลด เราก็เรียงไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ข้างล่างเป็นฟาง และชั้นล่างก็จะมีอ่าน้ำดื่มที่เราแพ็คเป็นแข็ง เป็นน้ำน้ำแข็งก้อนว่างั้นเถอะฮะอ่าพอเราแพ็คอย่างนี้เราก็ใช้ผ้าชุบน้ำเป็น อ่า วางทีละชั้นเข้าไปนะครับ จะมีความชื้น เย็นชื้นนิดๆแต่ไม่ร้อนนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับทำให้น้องหอยเราลดการสูญเสียครับ ง่ายๆครับ แต่ละฟาร์มก็สุดใครสุดมันของเราทำแบบนี้นะครับ โอเค นี่ครับน้องหอยที่เราพร้อมจะส่ง ก่อนอื่นเราก็มา คิว ซี ทุกตัวนะครับ ตรวจสอบ อ่า มีหอย หอยที่เราจะส่งเนี่ย มีรอยแตกไหม มีรอยเสียหายไหม อ่า เรา คิว ซี ก่อนนะครับ เรา คิว ซี ให้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็การขนส่งของเราก็จะไม่ได้มีปัญหา ก็จะไม่เกิดปัญหากับลูกค้าผู้ซื้อกับผู้ขาย ก็จะมีความสบายใจแล้วก็จะค้าขายกันยาวๆนะครับ นี่ครับ ใช้ผ้าชุบน้ำรองทีละชั้นครับ ทีนี้เราก็เรียง เรียงเลยครับ หนึ่ง เรียงจากซ้ายไปขวาก็ได้ ขวาไปซ้ายก็ได้นะครับ เรียงให้ได้มากที่สุดแล้วก็ไม่ให้เขากระดุกกระดิกได้นะครับ อ่ะ ถ้าเราเจอรอยแตกอย่างนี้ แตกเสียหายอย่างนี้เปลี่ยนเลยครับ นะ เปลี่ยนเลยนะครับ เราใช้ตัวไหนตัวหนึ่ง นี่ครับ เปลี่ยนให้เขาเลยนะครับ อ่า จะได้ไม่มีปัญหา อ่า คิว ซี ให้เรียบร้อย ตรวจสอบสินค้าให้เรียบร้อย รักษามาตรฐานของลูกค้าเองนะครับ ลูกค้าจะได้อยู่กับเรายาวๆนะครับ คนซื้อก็จะได้สบายใจ คนขายก็จะได้มีลูกค้าอยู่ประจำนะครับ ครับ
โอ้ทำไมเยอะจังเลยอ่ะ
ส่งให้ลูกค้าครับวันนี้กทม
อ๋อเลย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 
ครับผม โอเคครับ พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ